ที่รัก คุณอยู่กับใครอะเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ที่รัก
คุณเป็นอะไรคุณเนี่ย
คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ผมก็เพลียๆน่ะก็เลยมานอนสักหน่อย
คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่งานแต่งของเรานะ
ผมทำอะไร
หลบไปฉันจะเข้าไปดู
คุณจะหาอะไรอ่ะมันไม่มีใครสักหน่อย มันไม่มีใครหรอกคุณ คุณไม่เชื่อผม ผมก็แค่ไปเพลียก็เลยมานอน ไม่มีอะไรจริง คุณมาถึงคุณไม่ฟังผมสักคำโวยวายอย่างเดียวเลย คุณมองหาอะไรเนี่ย มันไม่มีใครสักหน่อย คุณคิดมากไปแล้ว ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมไม่มีใครหรอก มานี่มา วันนี้คุณเหนื่อยมามากแล้ว เดี๋ยวเรา ไปในงานกันนะ
ก็ฉันตามหาคุณที่งานอ่ะ แล้วก็ไม่เจอคุณ คุณออกมาคุณก็ไม่บอกฉัน ฉันกลัวว่าคุณจะ
โอ้โหคุณผมจะทำอะไรได้ วันนี้เป็นวันดีของเรานะ เป็นวันมงคลของเราด้วย ผมจะไปทำอะไรได้ คุณคิดมากเกินไปรู้ไหม
อืม ฉันคิดมากเองแหละ วันนี้เป็นวันสำคัญของเรา ฉันตื่นเต้นอ่ะทำอะไรไม่ถูก ยิ่งคุณหายแบบเนี้ย ฉันยิ่งคิดมาก
ผมก็อยู่ข้างคุณแล้วนี่ไง
เอ้า นี่พวกเธอสองคนมาอยู่นี่เองเหรอ เนี่ย คนในงานอะ ตามหาพวกเธออยู่นะ ไป รีบเข้าไปกันเถอะ
ไปคุณ
เดี๋ยว
อะไรคุณ
ต่างหูเธอหายไปไหนข้างนึงอะ
อ๋อ สงสัยหล่นพื้นอะ ตอนที่เดินหาพวกเธออะ ไม่เป็นไรนะ พวกเธอเข้าไปก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันหาเอง
งั้นเหรอ คงไม่ต้องเสียเวลาหาแล้วแหละ ฉันหาให้แล้ว
แต่ผมบอกไม่มีไง
นี่ เธอซื้อต่างหูเหมือนฉันเลยเหรอ งั้นเธอรีบเข้าไปข้างในเถอะ
เธออยู่ตอแหลได้แล้ว พวกเราสองคนทำอย่างนี้กับฉันได้ไงอ่ะ นี่งานแต่งของเรานะ
มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเลยนะ
ที่รักมันไม่ใช่ที่คุณคิดนะผมอธิบายได้
ฉันไม่ฟัง
ที่รัก
ปล่อยฉัน
ที่รัก ผมขอโทษ คุณให้อภัยผมได้ไหม
ออกไปพ้นหน้าฉัน ฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกแกสองคนอีก ออกไปสิ ไป